นางสุภาวดีออกแดงนะคะ ตำแหน่งพยาบาลวิชาชีพชำนาญการ ผู้รับผิดชอบงาน การคัดกรองพัฒนาการเด็ก ประจำศูนย์สุขภาพชุมชนสถานีรถไฟโรงพยาบาลสุรินทร์ค่ะ
เป็นการประเมินพัฒนาการเด็กในช่วงวัยสิบแปด
เห็นไหม เห็นลูกบอลไหมหนูเห็นลูกบอลไหม
เดือนเป็นการประเมินด้าน
อ่ะบอลอ่ะบอกบอกก่อนว่าบอลบอกก่อนว่าบอล
การช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะ
ตะโกนดังๆเลยว่าบอล
เด็กสนใจมองตามสิ่งที่ผู้ใหญ่ชี้ที่อยู่ไกลออกไปอย่างน้อยสามเมตร
อ่ะนู่นนู่นไหนบอลไหนบอลไหนบอล ไหนบอล บอลเออ
การประเมินชี้สิ่งที่อยู่ไกลอย่างน้อย
บอลบอล
สาม เมตรเช่น
ยายชี้ไหนละบอลอ่ะปล่อยปล่อยเขาเลยก็ได้
โต๊ะนาฬิกาลูกบอลแล้วพูดชื่อ
อ่ะบอล
สิ่งของสิ่งนั้นออกมาเช่นลูกบอล
ไหนบอลสิ อ่ะบอล
โต๊ะนาฬิกา
อ่ะบอล
แล้วสังเกตว่าเด็กมองตาม
ไหนบอล ชี้ก่อน อ่ะชี้บอลอ่ะชี้บอลอ่ะชี้บอลชี้เนี่ยบอลพูดสิบอลบอล
หรือไม่ ถ้าหากว่าเด็กมองตามเมื่อสิ่งที่อยู่ไกลออกไป
บอลบอล เออ
อย่างน้อย สาม เมตร ถือว่าผ่าน
อันนี้ก็ไม่
ด้านพัฒนาการการช่วยเหลือตนเองและสังคม ทักษะดื่มน้ำจากแก้วโดยไม่หก
อ่า
การประเมินโดยการส่งแก้วให้เด็ก สังเกตการดื่มน้ำของเด็ก หรือถามพ่อแม่ผู้ปกครอง
อันนี้ละ
ว่าเด็กสามารถดื่มน้ำจากแก้วโดยไม่หกได้หรือไม่ ถ้าเด็กยกแก้วขึ้นดื่มโดยไม่หกถือว่าผ่าน
เออตบมือ